นี่ไม่ยูคาขนาดนี้ล่ะ
อืม
ที่เห็นเนี่ยแค่นี้ เนี่ยเนาะ มันจะเป็น ตัวตอบของดินเลย
ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้พ่อบัวพันธ์บุญอาจนะครับ ก็พาเรามาดูสภาพพื้นดินนะครับ ที่ก่อนจะ ปลูกอ้อยนะครับ เราก็มาถามพ่อว่ามันมันเป็นยังไงครับพ่อครับ ดินเนี่ยที่ว่ามันเลวสุดๆเนี่ยมันเปรียบเทียบยังไงครับ
แนวสุดๆก็คือตั้งแต่เรื่องของ ฐานเดิมของดินนี่ภาษาอีสานเขาเรียกว่าโคก
ครับ
เนาะ
ครับ
มันเป็นดินในลักษณะที่ไม่มีอินทรีย์วัตถุปนอยู่เลยแม้แต่สีดินนี่ออกเป็นสีขาวเลยอันนั้นอันดับแรก
ครับ ครับ
เนาะอันดับที่สองนอกจากจะเลวตั้งแต่พื้นฐานเดิมของดินแล้วนี่อันเลวตัวที่สองนี่ยังเอาไม้ยูคาเขามาปลูกเข้าไปอีก
โอ้โหครับ
นะครับยิ่งให้ทำให้ดินนี่ฐานของดินนี่เสื่อม
ครับ
ลงไปอีกความสมบูรณ์นี่หมดเลย
ครับ
ยูคาเขาปลูกมาแล้วเป็น ถ้านับปีแล้วนี่ก็เกือบสิบปีแล้วก็ตัดไปสองรุ่นสามรุ่นแล้วนี่สิบกว่าปี
เกือบสิบปี ครับ ครับ
เนาะเพราะฉะนั้น มาเดินดูดินในนี้นี่แทบไม่มีหญ้าอะไรขึ้นเลยนอกจากพวกตระกูลไผ่พวกเพกพวก พวกเพกพวกอะไรนั่นขึ้น
ครับ
เนาะ
ครับ
แล้วถ้าถามว่าถ้าเราจะดูว่าความสมบูรณ์ไม่สมบูรณ์นี่เราดูแค่นี้ก็ได้เนาะ
ครับ
นี่ แทบไม่มีอะไรเป็นอินทรีย์วัตถุจะออกเป็นสีดำสีอะไรปนอยู่เลยครับนี่คือความเร็วของดินที่เราเห็นเพราะฉะนั้น
อือหือ
การใช้ดินประเภทนี้เราต้องเติมอินทรีย์วัตถุลงให้มากๆก่อนเพื่อการกระตุ้นคืนดินให้ได้เร็วเนาะเพราะฉะนั้นผมถึงใช้อินทรีย์วัตถุเข้าไปต่อหนึ่งไร่ต่อหนึ่งตันครึ่งเลย
ครับ อือหือครับ
นะครับ แล้วปีนี้จะใช้ประมาณหนึ่งตันแค่นั้นเองจะลดลงแล้ว
ถึงตันแค่นี้ ครับ
เพราะจะอาศัย ใบของอ้อยส่วนหนึ่งแล้วอินทรีย์จะลดลง จาก หนึ่งพันห้าร้อย กิโลเหลือ หนึ่งพัน กิโล และถ้าดูแล้วในปีต่อไปยังคิดว่า อ้อยของเราไม่ได้ลด ในเรื่องของปริมาณการผลผลิตต่อไร่ลงเลยเราก็จะมายืนอยู่ที่ประมาณ หกเจ็ดร้อย กิโลต่อหนึ่งไร่
กิโลต่อไร่
และจะลดไปเรื่อยไม่เหมือนเราใช้เคมีถ้าใช้เคมีปีนี้ใช้ร้อยปีต่อไปต้องร้อยห้าสิบปีต่อไปต้องสองร้อย
อืม ครับครับครับ
เนาะ ครับแต่ยังไงก็ตามต้องใจถึง
ครับ ครับ
ต้องกระตุ้นให้หนักๆเลยปีแรก
ครับ ครับ
เพื่อจะคืนดินให้ได้
ครับ
ครับอันนั้นคือสิ่งที่เราต้องทำครับ
ครับท่านผู้ชมครับนี่ก็เป็นสภาพพื้นดินแล้วก็แนวทางวิธีที่พ่อบัวพันธ์บุญอาจเนี่ยแนะนำในการแก้ไขปัญหาดินนะครับ
อะไรนั่นนี่ บัดทั้งคน
นี่คือ นี่คือลำอ้อย ของเราใช่ไหมครับพ่อ
ครับ อันนี้ความยาวผมว่าไม่ต่ำกว่าสี่เมตร
ไม่ต่ำกว่าสี่เมตรใช่ไหมครับ
ครับ ต่อหนึ่งลำความยาวความสูงของมัน
นู่นที่ไปดูเราไปดูคนงานที่กำลังตัดครับ
ต้องตัดมันเนี่ยต้องตามไปซ้อใบอีกที่ไหน
อืม
อาจารย์วินัย
ครับคุณผู้ชมครับนี่ผมก็พาท่านผู้ชมมายืนอยู่ที่แปลงอ้อยอินทรีย์นะครับของพ่อบัวพันธ์บุญอาจนะครับซึ่งเราได้พูดคุยกันที่ศูนย์การเรียนรู้เมื่อสักครู่นี้นะครับนี่เราก็จะมาเยี่ยมชมแล้วก็มาฟังความคิดเห็นว่านะฮะคุณพ่อบัวพันธ์บุญอาจเนี่ยนะฮะ แกมีวิธีการอย่างไรนะฮะแล้วก็มีหลักการอย่างไรที่จะ ถึงได้นำแนวทางเกษตรอินทรีย์มาใช้กับการปลูกอ้อยนะครับซึ่งเราจะมาฟังจากปากคุณพ่อนะครับซึ่งคุณพ่อแกได้เล็งเห็นถึงความสำคัญนะครับของการปลูกพืชเชิงเดี่ยวเนื่องจากว่าเกษตรกร ในจังหวัดหนองบัวลำพูนี้ส่วนใหญ่จะทำพืชเศรษฐกิจซะส่วนใหญ่แกก็เลยต้องการที่จะทำเป็นแปลงตัวอย่างเพื่อการเรียนรู้ของเกษตรกรในจังหวัดหนองบัวลำพูเดี๋ยวเราไปฟังความคิดเห็นจากปากของท่านไปพร้อมกันเลยครับ
อยู่คลุกคลีอยู่ในเรื่องของการปลูกในเรื่องของการทำเกษตรเรื่องของการประกอบอาชีพเรื่องของการเกษตร ไม่เคยคิดว่าจะปลูกอ้อยเลย
อืมครับ
นะ
ครับ
เพราะมันเป็นพืชเศรษฐกิจ
ครับ
ที่มันเป็นไปตามกระแสบ้างแล้วบางทีชาวบ้านที่ล้มละลายเพราะอ้อยก็มีมากเยอะแยะ
ครับ ครับ
แต่ส่วนมากที่เห็นแล้วการล้มละลายของผู้ปลูกอ้อยนี่ มันเกิดจาก กระแสการนิยมปลูกในเรื่องของการใช้เคมีหมดเลยตั้งแต่เรื่องของเคมีมาคุมหญ้าเคมีมากำจัดหญ้าฆ่าหญ้าแล้วเคมีในการเอาปุ๋ยเคมีมาลงเพื่อบำรุงอ้อยใช่ไหม
ครับ ครับ ครับ
แล้วทำให้ต้นทุนสูงพอต้นทุนสูงเรียบร้อยนี่ ก็ ราคาอ้อยที่เขาไปขายนี่ ส่วนมากเขาเข้าไม่ถึงอ้อยส่วนมากเขาไม่ถึงราคาอ้อย
อ๋อ ครับ
เนาะเพราะฉะนั้นจึงทำให้เขานี่ ล้มเหลวเพราะต้นทุนสูงกำไรน้อย
ครับ
ค่าใช้จ่ายไม่พอ
ครับ
ทำให้คนปลูกอ้อยนี่มีหนี้สินเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเพิ่มเรื่อยๆ
ครับ
ไม่มีคำว่าลดลงอันนี้คือประเด็น
อืม ครับ
นี่จากการศึกษาวิเคราะห์ตรงนี้แล้วนี่ พอหลังจากนั้นในปีที่แล้วนี่ ได้มาร่วมงานกับทางบริษัท นะอยู่ในเครือของ
ครับ
เค เอส แอล นี่
ครับ
ก็ได้เห็น การพัฒนาการปลูกอ้อยอินทรีย์
ครับ
เนาะที่บอกว่าหนึ่งหนึ่งไร่ต่อหนึ่งร้อยตันใช่ไหม
ครับ อืมครับ
แต่ผลผลิตเขาออกมาเขาออกมาได้เก้าสิบเจ็ดตัน
ครับ
แต่ต้องทำโดยตั้งแต่เริ่มเอาอ้อยมาทำได้หนอ
ครับ
แล้วเอาลงไปปลูก
ครับ
อ่าเราปลูกแล้วต้องใส่ระบบน้ำหยดอะไรครบวงจรหมด
อืม ครับ
แต่ก็เลยคิดว่าเออระดับชาวบ้านธรรมดานี่ทำไม่ได้
ทำไม่ได้ครับ
ทำไม่ได้
ครับ
เพราะฉะนั้นพ่อก็เลยคิดว่า หนึ่ง จะปลูกเพื่อเป็นแปลงทดลองเลยเพราะศูนย์บ้านพ่อนี่เป็นศูนย์เรียนรู้
ครับ
แล้วคนมาศึกษามาเรียนรู้นี่เราน่าจะเอาเข้าไปใส่ หลักสูตรในการอบรมด้วย
อืมครับครับตรงนี้นี่
เนาะแลกเปลี่ยนกับชาวบ้าน ดินนี่ถือว่าเร็ว
เร็วเลยใช่ไหมครับโอ้โห
อยู่ในขั้นเร็วเร็วอย่างหนึ่งคือ ฐานเดิมของดินนี่เป็นดินที่ไม่ดีอยู่แล้วเป็นออกไปทางทราย
ครับ เป็นดินทราย
เป็นดินทรายแล้วสอง
ครับ
ก็มองไป
ครับ
นะครับแถวนั้นนะครับ
อ๋อ
มีแต่ไม้ยูคาเพราะในแปลงนี้ก็คือแปลงปลูกไม้ยูคาเขา
ยูคาลิปตัส อ๋อเดิมที
แล้วปลูกมานานแล้วได้ตัดยูคาไปตั้งสองรอบสามรอบ
ครับ ครับอ๋อ
ก็ดินตรงนี้ก็ถือว่าเสื่อมสุดๆเลย
ครับเดิมทีเขาปลูกยูคาอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ปลูกยูคาอยู่แล้ว
ดินคือเสื่อมไปเสื่อมสุดๆอยู่แล้ว
เสื่อมสุดๆพอเขามาทำตรงนี้ก็เลยบอกบอกว่า
ครับ
ถ้าจะเราจะทดลอง เราต้องหาดินที่ มันเสื่อมมันเลวก่อนถ้าดินดีๆนี่มันมีส่วนหนึ่งที่จะต้องช่วยในการปลูกอ้อยอ้อยก็จะงาม
โอ้โห อืม
อันนั้นเราหาข้อพิสูจน์ได้ยาก
ครับ
ก็เลยมาเลือกเอาดินที่มันอย่างนี้พอได้อย่างนี้แล้วก็มารื้อตอยูคา
ซื้อต่อยูคาครับ
ออก ครับรื้อตอยูคาออกแล้วก็ มาปลูกโดยใช้ การพัฒนาตามรูปแบบ ที่เราได้ศึกษาเรียนรู้จากสื่อ
ครับ
ที่อาจารย์วินัยอาจารย์ เอามานำเสนอเพื่อให้ ผู้ปลูกอ้อย อยู่ในเครือข่าย อ้อยอินทรีย์ชุมชนคนลุ่มโพ
ครับ ครับ
ที่เราทำกันเนาะก็เลย ทดลองเอาพัฒนาลองดูว่ามันมันใช่ไหมมันเป็นคำตอบไหม
ครับ
เนาะอันนั้นคือ
ครับ
ที่เราเห็นที่เราฟังที่เราได้รู้จักก็คือแค่เป็นความรู้
ครับ
แต่ตอนนี้คิดว่าจะเอาความรู้มาสู่การพัฒนาในการปฏิบัติจริงเลย
อืมปฏิบัติจริงครับ
ครับมาทำว่าให้ได้คำตอบ
ครับ
สุดท้ายปีนี้มันได้คำตอบที่ชัดเจนแล้วล่ะ
ครับ
ได้ยังไงครับข้อพิสูจน์แรกก็ดินนี่ก็เห็นเห็นแล้วเนาะก็เสื่อมสุดๆครับเสื่อมสุดๆแล้วสอง
ครับ ครับใช่ฮะ ครับ
อ้อยเราก็เห็นแล้ว
ครับอื้อหือ
นะครับ ถ้าจะเอาทุกคนวัดนี่ยกมือแล้วก็เอาต่ออีกยกอีกก็ยังไม่ไม่สุดอ้อย
ยกไม่สุด ครับ
ยังไม่สุดแล้วสองการปลูกเราก็เป็นแปลงทดลองปลูกสองสองสองอย่าง
ครับ สองครับ
คือหนึ่งปลูกระยะร่องอ้อยนี่เมตรยี่สิบเซน
เมตรยี่สิบเซนครับ
ครับแล้วสอง ฝั่งทางโน้นครับ
ฝั่งนู้นครับ
ปลูกหนึ่งเมตรสี่สิบเซน
เมตรสี่สิบเซน
ครับ
ต่างกันยังไงครับพ่อ
ข้อแตกต่าง เนาะ
ครับ
เอาเอาสรุปว่าข้อแตกต่างอ้อยที่ปลูกเมตรสี่สิบเซนนี่
ครับ
ลำมันจะอ้วน
ลำอ้วน
แต่ไม่สูง
แต่ไม่สูงอ๋อครับ
ครับ แต่อ้อยปลูกเมตรยี่สิบเซนนี่
ครับ
ปลูกแบบขั้นบันไดที่ผมปลูกนี่
โอ
มัน้แน่นเลยไม่มีที่ว่างเลย
ครับ
ลองมาสุ่ม สอบลองดูนี่
สุ่มตารางวัดครับ
วัด หนึ่งเมตร
ครับหนึ่งตารางเมตร
ยาวหนึ่งเมตรนี่หนึ่งตารางเมตร
ครับ
เฉลี่ยแล้ววัดสุ่มอยู่สี่จุด
ครับ
ห้าจุดห้าจุด
ครับ
จุดละหนึ่งตารางเมตร มาเฉลี่ยเรียบร้อยแล้วได้หนึ่งตารางเมตรต่อสามสิบแปดลำครับ
สามสิบแปดลำ ครับ
ต่อหนึ่งตารางเมตร
ครับ
ก็คำตอบแรกก็คือ รู้ได้ทันทีว่า เนาะ
ครับ
การปลูกระยะแถวนี่ ถือว่า เมตรยี่สิบนี่
ครับ
นะครับก็ถือว่ายังใช้ได้อยู่ ไม่ถี่
อืมครับ
แต่ที่ได้คำตอบจากการปลูกนี่ปลูกเป็นขั้นบันไดห่างกันประมาณสิบห้าเซนติเมตร
ครับ
ต่อหนึ่งท่อนอ้อย
ครับ
ถี่เกินไป
ถี่เกินไป
ครับได้คำตอบแล้วว่าถี่เกินไปทำไมได้คำตอบได้คำตอบจากอ้อยที่มันขึ้นให้เราเห็นนี่ลำมันเล็ก
ครับลำมันเล็ก
แต่มันยาว
ตัวมันยาว
ครับอันนี้ได้ได้คำตอบว่ามันน่าจะ แถวหนึ่งเมตรยี่สิบนี่ใช้ได้
ครับ ไม่ได้
แต่ระยะห่างของท่อนอ้อยนี่
ของระหว่างท่อนกับท่อนเนี่ย
อ๋อประมาณสักไม่ต่ำกว่า ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ต่อหนึ่งท่อน
อืม ประมาณนี้จะดีกว่า
จะดีกว่า
ครับ
เพราะเราจะได้ลำอ้อยอ้วนขึ้นมาอีกลำโตขึ้น
ครับ
แล้วความสูงนี่ไม่แน่มันอาจจะสูงเหมือนเดิมมาละแต่ลำมันจะใหญ่ขึ้น
ครับผม
คืออ้อยที่ปลูกแรกๆนี่
ครับ
ตั้งแต่วันแรกที่เขามาไถยกล่องนี่เราปลูกกันเลยนี่เปอร์เซ็นต์การงอกมันจะดี
ครับ ดี
แต่ท้ายๆนี่เปอร์เซ็นต์การงอกมันจะลดลง
ครับแสดงว่าความชื้น
ลดลงความชื้นมันจะ
ความชื้นในดิน
หายไปเยอะเพราะเรา
อืมครับ
ยกล่องไว้หลายวัน
ครับ
สี่ห้าวัน
ครับ
แต่ถ้าเป็นไปได้ถ้ามีอุปกรณ์การยกล่องการไถของเรานี่ วันนี้จะทำได้เท่าไหร่
ครับ
ยกแค่นั้น
อืมครับ
พอแล้วปลูกวันต่อไปก็ยกต่อ
ครับ
ดินจะได้มีความชื้นเพียงพอแล้วอ้อยจะเปอร์เซ็นต์การงอกจะดี
อืม วิธีการปลูกอ้อยแบบแนวทางอินทรีย์เนี่ยจะช่วยเกษตรกรแก้ปัญหาในเรื่องใดได้บ้างครับ
ครับ แก้ปัญหาก็คือเรื่องหลักๆเลยก็คือต้นทุนการผลิต
ต้นทุนอืมครับ
ครับต้นทุนการผลิตแล้วสองปัญหาตัวที่สองก็คือ การ ปลูกอ้อยอินทรีย์นี่
ครับ
จะไม่ใช่เป็นการทำลายดิน
อืม
ในแปลงปลูกของเกษตรกร
ครับ
ทั้งทั้งที่ ปีแรกที่เขาปลูกนี่ หรือหมายถึงว่าตอแรกนี่อาจจะ ปีหนึ่งใช่ไหม
ครับ
เขาอาจจะได้อ้อยสักยี่สิบตัน
ครับ
แต่ต่อต่อไปเขาจะลดลงไปเรื่อยลดลงไปเรื่อยสุดท้ายไม่คุ้มทุน
อ๋อครับ
อยู่ไม่ได้
ครับ
แต่ถ้าเขาหันมาใช้อินทรีย์นี่ อินทรีย์นี่มันเป็นตัวที่จะไปปรับปรุงบำรุงดิน
ครับ
สิ่งที่เราเติมลงไปในดินก็คืออินทรีย์วัตถุ เศษซากแกลบ
ครับ
ที่เราได้จากมูลไก่
อืมครับ
แล้วมันจะทำให้โครงสร้างของดินนี่ดีขึ้น
ดีขึ้น
ดีขึ้น
ครับ
แล้วดินในสวนอ้อยนี่ มันจะดีขึ้นไปเรื่อยๆหลังจากที่เราใส่ตัวนี้เข้าไปทุกปีทุกปี
ครับ ครับ
แล้วในการ ตอน เราจะไม่เผาใบอ้อย
ครับ นี่คือวิธี
พอไม่เผาใบอ้อยอย่างน้อยที่เห็นนี่ใบอ้อยที่มีอยู่ในสวนนี่
ครับ
ไร่หนึ่งนี่ไม่รู้ว่ามันจะกี่ตันเนี่ยใบอ้อย
อืม
แล้วเมื่อมันย่อยสลายเรียบร้อยแล้วมันจะกลับลงไปเป็นอินทรีย์วัตถุนี่
ครับ ครับ
เป็นอาหารของดินเป็นอาหารของจุลินทรีย์นี่ รับรองว่าเป็นหลักตัน
ครับ
พอเป็นหลักตันแล้ว ดินในแปลงอ้อยตรงนี้ มันจะดีขึ้นไปเรื่อยไม่ใช่เลวลงเรื่อยเหมือนกับใช้เคมี
อืม
นี่คือสิ่งที่ที่วางแผนไว้ว่าปีนี้จะต้องหาคำตอบให้ได้ว่า เราไม่เผาใบอ้อย หนึ่ง คิดว่าอย่างน้อยแค่ไม่เผาใบอ้อยอย่างเดียวเนี่ย มันจะคลุมดินไม่ให้หญ้าขึ้น
อ๋อครับ
มันจะลดต้นทุนในการนำสารเคมีมาฉีดฆ่าหญ้า
เคมีมา ครับ
ลงให้ได้
ครับ
แล้วสองแทนที่จะใส่ปุ๋ยมาก
ครับ
ปีนี้จะใส่ลดลงเพราะอินทรีย์วัตถุที่ย่อยสลายจากใบอ้อยนี่คิดว่าเพียงพอส่วนหนึ่งแล้ว
ลดลง อืมครับ
เนาะ
ครับ
เราจะเติมแค่เอาน้ำหมักชีวภาพที่เราหมักไว้นี่
ครับ
หมักพืชหมักอะไรต่างๆไว้นี่มาฉีดพ่นเพื่อเกิดการย่อยสลายเร็วขึ้นและสมบูรณ์ขึ้นกับใบอ้อยแค่นั้น
อืม
สิ่งที่จะทำ
ครับ
พอใบอ้อยตรงนี้ย่อยสลายเสร็จเรียบร้อย เนาะ
ครับ
พอช่วงนั้นนี่เข้าหน้าฝนแล้วล่ะ
ครับ
อ้อยจะต้องได้พอต่ำกว่าสี่เดือนห้าเดือนใบอ้อยจึงจะย่อยสลาย
อืมครับ
ตอนนั้นอาจจะเราจะมาเติมปุ๋ยอินทรีย์เข้าไปอีกพักหนึ่ง
อืม ครับ
ลองดูว่า ปีหน้าจะต้องได้คำตอบจากการดูแลอ้อย
อืมปีหน้าจะได้คำตอบจากการดูแลอ้อยต่อ
ในการบำรุงตอ อ้อยตอ
ครับ
จะได้คำตอบเพราะปีนี้กำลังคิดว่าจะทำตรงนี้อยู่
ครับ
แล้ว สิ่งที่คิดว่าจะต้องมีการปรับปรุงก็คือหนึ่ง ระยะแถวนี่ คิดว่าจะทดลองอยู่สองอย่างเหมือนเดิม
ครับ
จะปลูกหนึ่งเมตรยี่สิบเพราะตรงนี้มันมีอยู่แล้ว
ใช่ครับ
แล้วสองเมตรสี่สิบก็มีอยู่แล้วจะบำรุงต่อ
เขามีอยู่แล้ว ครับ
แล้วที่จะปลูกใหม่คิดว่าแปลงนั้นที่ว่างๆอยู่
แปลงที่ว่างๆครับ
จะทำสักแต่ที่ดินอยู่เหลือประมาณสองไร่
ครับ
เนาะ
จะปลูก
จะปลูกอ้อยต้นฝน
ต้นผลครับ
อันนี้เป็นอ้อยข้ามปี
อ๋อครับ
ปลูกปลายปีปลูกเดือนธันวาปีที่แล้วมีผล
ปลายปี ธันวาคมที่แล้วครับ
ผลช่วงสุดท้ายงวดสุดท้ายเดือนธันวาพอปลูกอ้อยเสร็จก็ปีใหม่พอดีเลยเนี่ย
ครับ ครับ
แล้ว โอกาสที่หญ้าจะขึ้นไม่มีเลยพอปลูกเสร็จแล้วอ้อยงอกขึ้นมาแทงหน่อขึ้นมาใช่ไหม
ครับ ครับ ครับ
ก็หมดฝนเลยพอหมดฝนหญ้าก็โอกาสขึ้นไม่มีกว่าจะมีฝนรับฝนเดือนพฤษภาปีหน้า
อืม ครับ
อ้อยคมหมดแล้ว
ก็เสร็จแล้วครับ
โอกาสหญ้าขึ้นไม่มีแล้วขึ้นไม่ได้
ครับ
แต่สิ่งที่ชาวบ้านเขา เขาเขาบอกว่า เขามีปัญหาเรื่องการปลูกอ้อยต้นฝนเนี่ยเพราะว่ามันถ้าไม่ใช้เคมีมันไม่ได้
ครับ ครับ เราก็เลยจะทำให้ดูเป็นตัวอย่าง
จะทำว่าอ้อยต้นฝนจะทำให้เขาดู
ครับ
ครับ ว่าเราจะไม่ใช้เคมีเหมือนเดิม
ครับ
ครับ
ครับผม ครับท่านผู้ชมครับนี่ก็เป็นแปลงตัวอย่างในเรื่องของการปลูกอ้อยด้วยแนวทางอินทรีย์นะครับเราก็ได้ฟังคำแนะนำจากคุณพ่อบัวพันธ์บุญอาจไปเรียบร้อยแล้วนะครับ